ก็จะสองคนโตโอเคมาทำกันสิแล้วก็ต้องอย่าได้เลี้ยวตัวตัวตึ้งได้เลยนะโลกใบนี้ไปแล้วเริ่มมาเรื่อยๆผู้ที่แต่งผู้ที่แต่งมาแล้วแค่มา